สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ จะพาทุกคนมาดูลูกฝรั่ง ที่เราห่อไว้แล้วได้เอาถุงออก เห็นไหมคะแล้วมันจะขาวมันจะใสมากเลย อันเนี้ยเห็นไหม แล้วเราก็จะห่อลูกขนาดนี้นะคะ ดู ดูได้เราต้องตรวจดูก่อนว่า มันขาวไหมมันใสไหมเขียวไหมอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ เราจะแทบไม่ได้ฉีดยาเลย ถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้นะคะ ให้สังเกตตรงที่ว่า ใบมันอะมันเสียดสีนะคะ มันเสียดสีกันมันก็เลยทำให้ลูกฝรั่งนะมันลายนะคะอ่าสอนวิธีการห่อฝรั่ง ดูลูกนี้ไว้นะ เห็นไหม เราต้องมันเท่าเหรียญสิบนะคะ เราดูว่ามันความมันขาวมันเขียวมันใสนะขนาดไหนเอาอันนี้คือน้ำส้มควันไม้นะคะ ฉีดเข้าไป น้ำส้มควันไม้ที่ได้มาจากการเผาถ่าน แล้วเราก็เอาถุงที่เราสอนไปในคลิปที่ผ่านมานะคะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เราทำแบบนี้นะคะ ส่วนเรา นี่นะคะ แล้วมันจะง่ายกว่าทุกขั้นตอนของคนอื่นที่ทำนะคะ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม จะห่อแบบนี้เลย น้ำส้มควันไม้มันก็ช่วยได้นะ มันอาจจะทำให้แมลงพวกแมงนะ มันขิวมั้ง มันถึงไม่เข้า พอห่ออย่างเงี้ย มันก็ประมาณสักสี่สิบห้าถึงหกสิบ หกสิบห้าวันมันถึงสุกนะคะ เห็นไหมเนี่ย นี่เราต้องฉีดน้ำส้มควันไม้ ดูลูกนี้ แล้วก็สวมไปอย่างนี้นะคะ เราฉีดไปแล้วเนี่ย เราไม่ต้องไปฉีดฆ่าแมลงอะไรให้มันมากมาย เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เรามันจะง่ายมาก เราไม่มีเพี้ยเลย ไม่มีเพี้ยเลยนะคะ เราจะพาไปดูต้นนั้นกัน เห็นไหมคะ ที่เรายิงน้ำไว้ ทุกคนเห็นไหม มันไกลมันอาจจะไม่เห็น ที่เรายิงไว้เห็นไหมคะ นี่ไง พามาดูห่อตรงนี้ มา นี่นะคะ ดูดีๆ ร้อนมากเลย อันนี้นะคะ ดูลูกนี้ เห็นไหม นี่นี่นี่ลูกนี้ เห็นไหม ความมันเขียวเขียวเขียวมาก แล้วแทบจะไม่ได้ฉีดยาเลย ไม่ได้ฉีดเลยเนี่ย ยังไม่ได้ฉีดเลย ถ้ามันมีสามเนี้ยเราต้องเอาออกเอาไว้แค่ลูกเดียวพอแล้วก็ทำการตัดยอดอย่างเงี้ยออกเนี่ยให้มันแตกออกมาใหม่ มันไม่ถ้าไม่ตัดมันก็ไม่แตกนะคะ ต้องเรียกลูกที่มันเขียวเขียว ลูกมันเขียว เนี่ยน้ำส้มก้นไม้แล้วก็ฉีดเข้าไปฉีดเข้าไปเนี่ยเนี่ย เห็นไหมคะ เราทำไม่เหมือนสวนอื่นอะ แต่ละสูตร สวนใครสวนมันสูตรใครสูตรมันนะคะ เอาตามสบายใจ <laughs> แต่ส่วนเราทำแบบนี้นะคะ กิ่งละลูกเนี่ยจะได้ครึ่งโลเลยเนี่ยกว่ามันจะโต ลำต้นกิ่งมันเนี่ยลำลำกิ่งมันก็จะแข็งแรงเอง มันก็ใหญ่เอง ลูกมันโตเดี๋ยวกิ่งมันก็โตเองตามไป <laughs> เนี่ย มันจะบังแสงแดดไง เอาไว้ข้างในแล้วมันให้ความชุ่มชื้นกับลูกมัน เวลาเหงื่อมันออกอะ่ะ มันร้อนใช่ไหม แล้วมันมีแต่ถุงข้างในมันจะไม่ดีเหมือนมีกระดาษหนังสือพิมพ์ข้างในกระดาษอะไรก็ได้ที่มันถูกๆอ่ะยกเว้นสีขาวไม่ได้สีเหลืองได้ ถ้าเป็นสีขาวล้วนไม่ได้โดมันกันแสงแดดไม่ได้ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเอ่ย ก็ต้องดูว่าทำยังไง แต่คนอื่นไม่รู้ว่าส่วนอื่นทำเหมือนเราเหมือนเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้ แต่เราทำแบบนี้ไงส่วนเรา อันไหนกิ่งมันแก่ก็ตัดออก ไม่ต้องไปเก็บไว้ เนี่ยเห็นไหม ถุงเรานะมีพนักงานทำให้เราอยู่แล้ว ไม่ต้องไปยากมากมาย ห่ออย่างเดียว ถ้ามันเยอะเราก็ให้คนมาห่อช่วยนี่มันไม่เยอะเราก็ห่อเอง ห้าร้อยต้นในห่อได้เฉย ไม่ต้องให้ใครห่อหรอก เห็นไหมเห็นลูกนี้ไหม ลูกเนี้ยมันจะโตมากเลยยังกับแป้นเลยเห็นไหมแต่มันไม่ใช่แป้นนะ มันเป็นกิมจูนี่แหละที่แท้นี่แหละ ต้นนี้เราเก็บบ่อย ได้ประมาณเกือบสี่สิบโลต้นเดียวเนี่ย จำได้เพราะว่าเราเป็นคนเก็บเป็นคนทำเอง ทุกอย่างเราเป็นคนทำเองเราเลยรู้ว่าต้นนึงมันเก็บกี่โล เนี่ยเห็นไหมเราก็ต้องตัดยอดออกเงี้ย ตัดยอดออกด้วย อันนี้คือการเก็บรายละเอียดห่อนะคะ อันนี้ลูกออกนี้ไม่เอาทิ้ง ทิ้ง เนี่ยแบบนี้เห็นไหมเนี่ยก้านแบบเนี้ย เราต้องตัดทิ้งนะคะ ตัดทิ้งให้หมด ไม่ต้องไปเก็บเอาไว้เนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยเนี่ย มันยาวไป ต้องตัดออกให้มันแตกแขนงขึ้นมาใหม่ นี่นะคะนี่ ใครทำกิ่งของเราหักเนี่ย เนี่ยเห็นไหม มันไม่ต้องเอาไว้เยอะขนาดนั้นมันมันไม่ได้หรอกเอาไว้เยอะ กิ่งละลูกถ้ากิ่งไหนมันใหญ่แล้วก็ไว้สอง กิ่งไหนมันเล็กแล้วก็ไว้ ลูกเดียว เอาไว้เยอะไม่ได้นะคะไม่ใช่ว่าเอาไว้เป็นสิบยี่สิบ ลูกเท่ากับเท่ากับปั้นเด็กเนี่ย ลูกห้าหกลูกโลเนี่ยไม่ได้เลยแหละส่วนเรา เขาจะเอาไปขายเป็นกิโลห้าบาทสิบบาทอย่างเงี้ย แถวนี้เขาชอบลูกโตเขาไม่ชอบลูกเล็ก ถ้าลูกเล็กเอาไปแจกเลยค่ะ ง่ายสะดวก เห็นไหมคะ สะดวกสบาย อันไหนมันสูงยอดมันสูงเนี่ยเราก็ตัดทิ้งเนี่ย ไม่ต้องไปเก็บไว้นะคะ